5 อาหารช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ อาการเจ็บคอเป็นอาการเจ็บหรือรู้สึกระคายเคืองในลำคอ เพราะมีอาการอักเสบของเนื้อเยื่อลำคอ เช่น ผนังช่องคอ ต่อมทอนซิล กล่องเสียง และอื่นๆ โดยอาการมักจะเป็นมากขึ้นเวลากลืน และส่วนมากแล้ว วิธีรักษาอาการไอที่นิยมกันมากคือการรับประทานยาแก้ไอ แต่ว่านอกจากนี้ยังมีอาหารที่ทานแล้วช่วยลดอาการเจ็บคอได้ 1. น้ำอุ่น การดื่มน้ำอุ่นจะช่วยลดการระคายเคือง และทำให้เรารู้สึกสบายคอ ช่วยลดอาการอักเสบลงได้ เพราะเมื่อร่างกายได้รับน้ำอย่างเพียงพอ จะช่วยให้ร่างกายมีความชุ่มชื้นเพียงพอ สามารถต่อสู้กับแบคทีเรียได้ดีขึ้นนั่นเอง 2. ซุปไก่ อาหารยอดฮิตสำหรับการรักษาอาการเจ็บคอ ในซุปไก่อุดมไปด้วยโซเดียม ซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยลดอาการอักเสบลงได้ แถมยังรับประทานได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่มีอาการเจ็บคอมากๆอีกด้วยครับ 3. ชาเขียวอุ่นๆ ชาเขียวอุ่นๆ นอกจากจะช่วยให้เรารู้สึกสบายคอแล้ว ตัวชาเขียวยังช่วยรักษาอาการติดเชื้อ และช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอให้ดีขึ้นได้ด้วย 4. น้ำขิง น้ำขิงมีสรรพคุณในการช่วยรักษาไข้หวัด ฆ่าเชื้อ แถมยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บได้อีก สูตรน้ำขิงแก้เจ็บคอแบบง่ายๆเลยก็คือ น้ำขิง 1 ช้อนชา น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา ผสมกับน้ำอุ่นประมาณครึ่งแก้ว ค่อยๆจิบขณะยังอุ่นๆ อาการเจ็บคอจะทุเลาลงอย่างแน่นอน 5. ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตนั้นนอกจากจะเป็นอาหารที่อ่อนโยนต่อคอที่กำลังเจ็บปวดของคุณแล้ว ยังมีสารอาหารและไฟเบอร์มากมายที่ช่วยให้ร่างกายของคุณกลับมาแข็งแรงขึ้นได้อีกด้วยครับ ใครชอบเมนูไหนกันบ้างครับ ลองไปหามาทานกันดูนะครับ ลองแล้วได้ผลเป็นยังไงกันบ้าง มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ